บ่าวคำไพติดต่อคนอื่นให้นี่โอ้คือนอดสาวนางเด้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อบ่อะไรก็ดี
เนาะ
ตั้งที่มันสิรอรอเออเออ
ถามไหมถามบ่าวคำไพไหม
แมนแมนแมนอยู่แมนอยู่
ค่อยคือคือนอดสาวนางแท้ว่ะบ่าวคำไพว่าค่อย
จมมาชุดทางได้ว่ากี่หอสานางน่ะ
อ๋อรอได้ชนะ
ค่อยว่าว่าบ่าวคำไพเอาติดต่อผู้สาวค่อยได้ไหมเอาค่อยคือนอดสาวนางแท้ถามไหมถามบ่าวคำไพไหม
จี้ไว้น้ำคำเนี่ยนะ บ่ เป็นได้มาเห็นชาวนางใจเต้นบ่
บ่ได้เบิ่งเอาอันอันมักเพชรก็จนว่าตก
ทางอันนั้น
จักสำไรแล้วจมมาชุดทางว่ากินฮอดกินฮอดตลอด
อ๋อคนตำข้าวครัวคนซอยเรือชาวนางทุกอย่างเนาะ เราซอยชาวนางทุกอย่างครัว
โอ้ขันกว่านี่
ข้าวครัวยังก็ตำเองชาวนางบ่ต้องตำเด้อ
เห็นบ่ใครได้มาอยู่เป็นสีแห่งกว่านี่แล้วซอยมะเพ็ดมะเขือซอยผู้
ถ้าชาวนางได้เนี่ยสบายแล้วชาวนางนี่
ซอยหันซอยนี่แห่งค่อย
ตัดสินใจมาแต่เมืองชัยบุรีผู้เนาะ
สบายเลย เมืองไซบุรีมาไกลสมควรเนาะ
อืมเมืองไทยบุรีพู้นแหล้ว
มาหาสาวนางโดยตรงโดยเฉพาะเลย
สุดหล่อมาตัว ป้าเถอะ
แต่กี้ก็ว่าสีว่าสียาแล้วยาสาวนางบ่มักโทรหาก็ตัดสายแต่หยังตลอดเฮานี่แหล้วมันยาบ่ได้
เนาะ
อืม
คิดฮอดจะจ้อยอยู่
คิดฮอดคิดฮอด
เจ้าว่าเนื้อคู่มันอีหลีกับบุจักเนาะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไปถึงผู้บ่าวเฒ่าเด้ออย่าสิหาวร้ายกับผู้สาวส่ำน้อยค่ะหาวใส่เขาก็บ่มักเจ้าดอก
แท้แล้ว
เขาเห็นเจ้ามีเงินซื่อๆเขาจั่งเว้านำเจ้าค่ะ
คู่มันอีหลีกับบุจักเนาะ
เลาบ่มีเงิน
แท้แล้วข้อยเว้า
คันเนื้อคู่มันแล้วอยู่ใส่มันก็จ้องมา
อืม ว่าสิยาว่าสิหยังแล้วยาเราบ่พอใจ
เออไกลสำใดมันก็มาเองนั่นน่ะคู่มันคิดซะเลยได้
พอใจบ่พอใจก็อย่าลุยเลยมื้อนี้ว่าคือเต็มที่อืมเอาให้มันรู้จัก
เนาะ ซื้อปลานิลมาสองโตเนาะ โอ้เบิ่งได้เด้อนั่นน่ะจะน้อยยังบ่ได้ ไปเบิ่งนี่
มาหาตัวเป็นๆพ่อตัวเป็นๆแล้วบัดนี้ฮะ
จะน้อยบ่ได้กินแน่ว่าแต่ ว่าจะคุยกับสุดหล่อเพิ่นนี่
ก็ยัง
อ้าวสนางจะก็ไปใหม่นี่อีก
ก็ยังเว้า ก็ยังเว้ากับสาวนางอยู่ ว่าคิดเบิ่งก่อนก็อย่าเอาผู้ใหม่อย่าเอาผู้ใหม่เข้ามาในใจเอาแต่คอยผู้เดียว
จ้าไปนั่งเบิ่งนั่นน่ะ บ่ ให้หักเดียวใจเดียวบ่
อืมให้ฮักเดียวใจเดียว
แม่นแหละ
คันเราคิดเบิ่งก่อนก็ได้
แต่นั่งได้ไหมเลย
อย่าเอาผู้ใหม่ยกขึ้นไหมเบิ่งไหม
ไม่แล้ว
อย่าเอาผู้ใหม่เข้ามาว่ะมีแต่คอยผู้เดียวเขาว่าสิแหละ อืม
ไม่เลยนะ
แต่ว่าให้เจ้าคิดเบิ่งก่อนน่ะแม่นคิดเบิ่งอยู่
สนางว่าต้องรอก่อนต้องเบิ่งวัดใจเบิ่งก่อนเราว่าต้องใจเย็นๆนะ
อืม อืมใจเย็นๆก็ต้องต้องมีในคอยในใจว่ะ
ไม่แล้ว แม่นคนเฮา
บ่จะให้เอาผู้ใดเข้ามาผ่านมาอันนั้นว่ะ
เบิ่งตำเขาเบื่อเปื่อยแล้วบ่
บ่
โอ้โธ่สุดยอดสุดยอด
ทำข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่วจะตำไปตำลูกพริกนาง นางไปตำลูกพริกจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิตามให้เอา
เออเพิ่นจะตำลูกพริก
เอาข้าวคั่วแล้วก่อนตามข้าวคั่วแล้วก่อน
สนางบ่ต้องเฮ็ดหยังได้มื้อนี้
สาวนางถ้ากินอะไรบัดนี้โอ้ยแล้วกันบัดนี้
ถ้ากินละลาเด้อสนางมื้อนี้ สนางไปเบิ่งเพิ่นตำดีกว่า
บ่เป็นจักเทื่อแล้วนี่
เออไปเป็นประโยชน์ทางนั้น
สาวนางบ่เป็นหยัง
มามาใกล้พี่ไหมมาพี่ไหม
มานะนะไหมมันเข้ากล่องไง
อืมเจ้าก็ดี
เขาก็ทากินที่สื่อเนาะ
ถ้ากินก็มาให้ถ้ากินก็มาให้กำลังใจดีกว่าเจ้าก็ได้
เออถ้ากินแต่นี่ไปเบิ่งกล่อง
เออมา
ให้กำลังใจ
เออ
มาให้มามานั่งให้กำลังใจก็ดีใจอยู่นะเดี๋ยวนี้ฮะ
นะเพิ่นมาแต่ไกลได้นะ เจ้าเคินสนางเห็นเรามาแต่ไกลแล้วก็เคินมา
มามาพอให้มีแฮงเนี่ย
ปกติ
ให้มันสวมความคิดฮอดเนี่ยอยากเห็นค่อยยังอิสาอยู่ตอนนั้นสาวนางเรานั่งกับตู้พายนะ
มา
ค่อยจะมานั่งใกล้มื้อนี้
สนางก็ เบิ่งละพุทธนางผู้ยืนอยู่
กินข้าวกับเรา
ผมเบิ่งสนางผู้ มาไกลแล้ว
อืม
สนางคือเป็นจังซี่สนาง
น้ำมันคิดินเนาะไปกินน้ำมันเลย
คิดดินยัง
มาเบิ่งดู
คิดิน โล
บอกกันนี่มัน นั่งยองยอมาเบิ่งเพิ่นตำ
อืม
ตำเป็นอยู่บ่เจ้ากะ
ถ้านางจะตำ
เคยตำอยู่บ่ชาวนาง
ครัวบ่ได้เป็นมันนะ
เขินหลายเขินเขิน
เคยตาม บ่เคยตามเฮาบ่เคย
เขิน
บ่บ่แม่นดอกเราเขิน
บ่ได้ บ่ได้
ขี้ยาน
เราเขินบ่คือเรา
เคยเฮาบ่เคยตามเฮาบ่เคยกินอันนี้หั่น
ย่านเนาะคือขี้ยาน
คือเราคือเราบ่มักค่อยบ่พอใจกับค่อยกับปานนั้น
เพื่อนเฮาบ่เคยกินอันนี้หั่น
ว้าว
เราเป็นพ่อแม่เป็นกระเพาะเขาบ่เคยกิน
อันนี้ได้
อืม
ครั้งแรกได้บ่สิได้กินเนี่ย
บ่เฮาก็บ่เคย
แต่เก่าแต่ก่อนเคยกินบ่
เฮ็ดหยังเข้าครัว
บ่ชาวนางแต่ก่อนแต่เก่าเคยกินบ่
นะ บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยแต่เกิด
บ่เคยแต่เกิดผู้
โอ้เป็นโทษได้นี่ค่อยนี่
เป็นไร
โคกแตก
แตกเลย
<laughs> มันแตกแต่เก้าที่สระ
มันแตกแต่เก่ามัน
โอ
อย่ามันมั้นแตก
เดี๋ยวว่ามันแตกไม้ไปโทษแต่พอแห้งเลยเนาะนี่ขายุมันแตกแต่
จะได้โคกใหม่ เออ ตำจนโคกแตกติ
อืม
โพดเลยเนาะโพดโพดแล้วมาติไกลแล้วตำจนโคกแตก
มันแตกแต่เก่าแล้ววะชาวนางว่ามันแตกแต่เก่า
พอแล้วตีเนาะท่านนี่
พอแล้วพอแล้ว
เอา
อ่านบัญชัยนั่ง
เอาหาหาแนวมาใส่ไว้หาแนวมาใส่หาแนวมาใส่
กระปุกกระเปกเวียหาบัญชัยแล้วจะตำผิดต่อ
หาแนวมาใส่ไหม
อ่านมันเนี่ยมาใช่นะ
อันได้ถ้วย
เบิ่งแน่ฝนนะทุกเจ้า มื้อนี้มันลดอยู่ได้มื้อนี้วันที่หนึ่งที่สองนะเพราะวันที่สองแล้วตอนนี้นะลดฝนลดอยู่
ไปนี่ คนบ่ตก
อู้ที่เก้าที่สิบฝนมันตก
มา
มามา
มันสิตกก็ตกได้ให้ดำนาเนาะมันจะ
เอาไปจังดำ
ได้เลย
มีค่าแล้วเนาะ
โอ้นะอืม บาดนี้ จำซีมันต้องถอน
เสียดายบ่ได้นะเนาะ
ให้ชาวนางตำดู
ไผชาวชาวนางอ้ายจะบ่
ให้ชาวนางตำพริกให้ชาวนางตำพริก
บ่ชาวนาง
เสียดายบ่ได้
ชาวนาง
จะตำข้าวครัวเลย
เสียดายบ่ได้เอาตัวนั้นมาเนาะ
อันผู้ไปนะอ้ายจะบ่ชาวนาง
ตัวเป็นฟอด
อันผู้อันผู้ผมยาวนะ
ชาวนาง
มาใส่
ไอ้
อันนั้นน่ะน้องนะ
น้องจะบ่ โอ
เป็นน้องมัน้นะ
แม่น
จะเป็นจะเป็นอายวะจะเป็นเอ้ย
เป็นเอื้อย
แล้วเป็นน้องลาวะ
โดย
โอ้
ข่อยนึกว่าอ้ายเจ้านะ
ชานางตำพริกชานางเอาให้ชานางตำลูกพี่
อ่า
จะตำข้าวครัวแล้วให้ชานางตำเนี่ยว่าชานางฉันเราจะตำแรกอยู่วะ ไปตำชะนะ ฮะ
ชาวนางตามนี่จนจนว่าทุ่งจะเทือนด้วยชาวนางนี่เฮ็ดนี่
ให้ชานางตำดู ให้ชานางตำชานางตำพริกแล้วก็ สุดรอบนตำข้าวครัวเนาะ
อืม
ยังบ่ฮู้ชื่อมันยังบ่ได้ฮู้ชื่อไปนั่นเลยนะ ขอขอขออนุญาตถามชื่อหน่อยเด้อ
ไอ้รอ ไอ้รอดไอ้รอด
อืมชื่อรอดชื่อรอดอืม
ชื่อเบารอดสุดรอเนาะ
อืม
ทำอายุก็ได้แล้วบ่
เออได้
ทำอายุ
อายุ
ทำชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ทำอายุเนาะ
อืมอายุห้าสิบ
ชื่อเบารอดเนาะอายุห้าสิบบ่
ห้าสิบสี่
โอ้ห้าสิบสี่รุ่นเดียวกับคอยแล้ววะคอยห้าสิบสองสิบสามนี่แหละ
อืม เออข้อยก็ได้ยินอยู่ข้อยก็ได้ยินเจ้าอยู่ประมาณห้าสิบห้าสิบปลาย
รุ่นเดียวกันแล้วสรุ่นเดียวกันแล้วสนางอายุเท่าไดสนางเพิ่นห้าสิบสี่
อืม
อายุสาวปลาย
สาวเท่าไร
สาวสามสาวสี่ประมาณนี้แหละ
สาวสาม
อืม
สามสาวสี่แล้วประมาณนี้
ชาวซี แม่นแม่นประมาณนี้ชาวเสียชาวสามชาวสี่ต่อ
ประมาณนี้สาวสาม
เสียดายแต่
ไปชาวห้า
กำลัง
เสียดายแต่อายุหลายเกินไปเนาะเฮาเนาะ
โอ้ผู้ชาย
อืม
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะอายุนะ
อายุสำนี้ เป็นตัวเลขผู้ชายในห้าสิบบ่ได้
เพียงตัวเลขอยู่
คันเป็นผู้หญิงนะห้าสิบแล้วก็โอ้แก่กว่าเขาได้เนาะ
เพียงเพียงแต่ตัวเลขอยู่แต่สาวนางเราสิโอเค
แม่น
ผู้ชายกับผู้หญิงมันเนี่ยนะ
บ่อายุส่ำนี้หั่นนะ อืม
ไปไหนจะนางต่ำฮะ แลกอยู่บ่เนี่ย
เบิ่งก่อน
ตำแห้งๆนี่
โอ้มันคือสิบ่เล็ดยากปานไหนวะ
เอ
เนาะ
เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อตำคือคอยแต่ชนะอ้าชนะตำก็บ่เปื่อยเพิ่นตำเองเพิ่นใจฮ้อนเนาะ โพกเบิ่งเพิ่นตำมาจังนั้น
เพิ่นเคยอยู่คนเดียวมา
อืมไอ้อันในมันแตกพร้อมได้อันนี้ได้
เฮ็ดกินเฮ็ดอย่างนี่บ่ต้องห่วงผ่านมาได้เบิด
แม่นบ่ ในมันบ่แตกบ่จักปานไหนได้มักเพชรนี่แม่นบ่มันจะกันนั่นเขาเว้าต้องให้ในมันแตกนะ
ถือว่า
โอ้มื้อนี้มาเฮือนชาวนางเฮ็ดทุกอย่างเนาะ
ถือว่าประสบการณ์นี่บ่ธรรมดาเนาะไอ้หนอมเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดตามชาวนางหมดทุกอย่างนะแต่ตำ พริกตำข้าวครัว ชาวนางน่ะ บ่ได้เฮ็ดเลยบัดนี้
สนางสบายเลยบัดนี้ฮะ
ชาวนางสบายเลยบัดนี้
มาหาพวกตะกี้กับพวกเฮาเฮ็ด
พวกเอาพัวตะกี้กับพัวเฮ็ดให้
เออ
อืม
กิน
เจ้ามีอายุหลายเจ้าต้องเปลี่ยนแล้วต่อไปดิว่า
เนาะเจ้าก็ต้องเปลี่ยน
อ่า
ผัวขึ้นมาแต่ไถนาเมื่อยสึกก็เศร้าจังไงผัวให้กิน
แล้วเนาะมีครอบครัวเนาะ อย่ามาย้อนย้อนเจ้าบ่เฮ็ดกินจะพัวหนีป่าบ่เนี่ย
อ่า
เขายากกับเขาเฮ็ดเขากินเขาเองน่ะ
โอ้ไปสั่นบ่ไปสั่นก็บ่ได้แล้วว่า
ข้อยก็บ่มักข้อยก็บ่มักคือกันได้เมียบ่เฮ็ดท่าเฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดท่าเออเฮ็ดเฮ็ดท่าเฮ็ดอยู่กินอยู่นั่นอันนี้
เนาะ เจ้าก็ต้องทาซอยกันเฮ็ดเนาะ เออก็ธรรมดาแหล้ว
อืม
ช่วยกันไผว่างกะ
เวลาผัวเฮ็ดเวียกกับเมียเฮ็ดทา
เมียเมียว่างกับเมียเฮ็ดผัวว่างกับผัวเฮ็ด
อยู่เฮือนเนาะลูกก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ก็ธรรมดาเลยไผไผก็จะมักบ่เมียบ่เฮ็ดหยังข้อยก็คือกันแหละเมียบ่เฮ็ดหยังไปจะนอนกินโต
แม่นบ่มานอม
เดี๋ยวกูสิอุ้มโยนลงนองไปแล้ว บ่บ่ ก็ต้องซอยกันเฮ็ดว่ะ ผัวตำพริกกับเมียย่องยานางก็คือได้แกงหน่อไม้
เออ
เดี๋ยว
แม่นบ่มันย่องยานางข้อยก็เป็นอยู่ใบหน่อไม้ใบหยังข้อยก็เป็นอยู่
ผัวพร้อมเมียเพียง เฮ็ดหยังกับผัวไปให้เมียไปนาไปนำกันบ่ได้ดอกข่อยนี่คนนี้รถคนไปอาลาดรถ
เนาะ อืม
คือไอ้น้อย
ไปใส่
เอาวะ
เป็นจังได๋ชาวนาง
มาเลยตำเจียวเมียยิกใส่หมอ
บ่ได้เป็นหยัง
เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมึงแหน่
นี่เฮ็ดเป็นหยังแล้วเมีย
อ่า
พอไหวอยู่บ่
เป็นไปบ่ได้คนเฮาต้องซอยกันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เออก็ว่าอยู่เนาะเราก็เฮ็ดเราปกติเราก็เคยเฮ็ดอยู่
ดุเนาะเขาว่าเนาะ
อืม
ก็ว่าเราคนประเภทนี้คนอยู่
โดย
ได้แล้วได้แล้วไปมาเนี่ย
ซื่อบ่เป็น
มันบ่ยากอันนั้นเลย
เราก็คือกันนั่นแหละ
ได้แล้ว
คนอยู่ผู้เดียวเนาะบ่เฮ็ด
มันเหนียว
สาวนาง
บ่เฮ็ด
เหนียวบ่มันเหนียว
เราว่าเฮ็ดให้มัน
บ่มีไผเฮ็ดดอก
เหนียวบ่
กรอบๆนะ
แม่นคนกับคนดูแหน่
มันจะมันบ่แห้งๆไปแล้วเนาะ
เออมันบ่แห้ง
คำว่าบางคนอยู่ผู้เดียวนี่บ่สน
ได้แล้ว โอเคได้เช้านี้ก็โอเคแล้ว
มีกินข่อยกินบ่มีกินข่อยก็หาซื้อกินได้ยา
แม่น
อันนี้เราก็ยังมักเฮ็ดมักสร้างอยู่ คิดเบิ่ง
ใช้หมอนี่นะ
อายุป่านนี้บ่เคยแต่งงานจักเทื่อเบิ่งแหน่
ลูกกลัวได้ขี่มาเนี่ยใช้หมอนี่
บ่เคยคิดบ่เคยคิดฮอดไผจมมาชุดทางคิดฮอดว่าคิดฮอดสาวนางเด้คิดฮอดจุดนางเด้
แม่นแล้วลอมบ่เป็นบ่ลอมผู้สาวบ่เป็น
ป้าโตคนเว้าป่านนี้เจ้าว่าคิดจังไดว่าว่าเราลมสาวบ่เป็น
หาก็บ่ฮู้เนาะ
เจ้าว่า
ลองเบิ่งก่อนหาก็บ่เคย
คุยกันเบิ่งคำว่าข้าสิเป็นคู่เป็นนิ่งเป็นแน่นมันได้บ่ยากดอกเนาะ
เออก็เบิ่งกันก่อนเนาะ
หากนางรถมาจมมาแต่ชนูบ่ได้โอ้ยกินได้ยินเสียงสาวนางนี่คิดฮอดสาวนางเป็นจังได๋ข่อยคือคิดฮอดสาวนางแฮงแท้เพิ่นว่าสิได้เห็น สิได้พ้อหน้าอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นว่า
โอ้ยในโทรศัพท์มันหลายคนเขาบอกว่าไปสิค่ะ
จมน้ำข่อยนี่จมมาชุดทางบ่ได้เว้าว่าจะนำโทรศัพท์
เออเขาจมเนาะ
แม่นเว้าเราเป็นคนนั่งซ้อนท้ายข่อยจม จักเป็นจังใดล่ะวะ คำบ่ได้ยินเสียงนี่คิดฮอดจ้อยๆล่ะวะ ถึงจะนี่ชะนางบ่วะ
คนเฮาเอากันแล้วก็เปิดกันเนาะนาย
ว่าเอาหมอหน่อยใช้หมอหน่อยกินนะ
แน่นั่นบ่เขาว่าวัยรุ่นเอากันนี่บ่แน่เด้วัยรุ่น
อันนี้ก็บ่แน่คือกันนะเราก็เคยเอามาตะกี้กับผ่านมากับผู้ชายเฮ็ดให้เปิดก็มีเด้ บางคนเนาะ
อืม ก็ยังเลิกกันเมื่อก่อนผู้ชายเฮ็ดให้เปิดแม่นบ่
แม่น
คนนั้นมีอายุส่ำกันเนาะ
บ่อายุบ่สำคัญอายุเราก็ ส่ำนี้ส่ำเพิ่น หาเราอายุ
อายุเราหั่นบ่
อายุละสี่สิบ
โอ้
สามสิบประมาณนี้แหละ
สามสิบปลายจังซี่เนาะ
อืม เอารุ่นอ้าย
เบิ่งเราก็เป็นคนชงสิเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อยู่ เป็นผู้ใหญ่ผู้มีอายุหลายกว่า
อันนี้เป็นรุ่นนะเนาะอันนี้เป็นอายุหลายอันนี้เนาะอันนั้นเป็นอายุน้อย
อายุห้าสิบ สี่ อานอมมาห้าสิบสาม ลื่นกันปีหนึ่ง
จำกันกับไอ้น้อมพอแล้ว
กับกับอานอมแม่น แต่ว่าลาวเป็นคนมีชีพมีหนังกว่าบานอม
อืมไอ้น้อมเราเป็นคนโซ่
แม่นบานอมบัดเป็นคนแบบ มักพญาติพะเยาแน่บ่ลองจองจอยแน่
อืม
นะ เรื่องในใส่หน้านี่เฮ็ดหน้านี่เรื่องไถไร่ไถนานี่บ่ปานใดแล้วว่ะเรื่องเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนี่บ่ย้านแล้วว่ะ ลาวเว้านะ
แม่นแม่น มีเงินก็จ้างเอาเนาะเรื่องนี้ปฏิเสธ
มาเฮ็ดหน้าเห็นตากันแล้วเราก็บ่ได้เฒ่าปานใดติ
โดย
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
บ่ได้ถึงขั้นซ้ำตู้พายติซ้ำตู้ก้อนติ
โดย บ่
แต่เรายังว่ามักมักบ่มักก็
บ่มักก็เบิ่งกันก่อน
คุย แม่นคุยกันไปคุยกันไปก่อนเข้าใจไป เข้าใจกันแล้วจึง ว่ากันแล้วว่ะบ่คือเราก็ว่าตู้ก้อนมาปึ๊บปั๊บเลย
โดยโดย
อยากเอามื้อนี้โลดนะ
เบิ่งกันก่อนเนาะยังบ่ฮู้เรื่องนี้หั่น
เพราะว่าต้องศึกษาใจกันไปก่อนแม่นบ่
โดย
คันว่าเห็นปึ๊บปั๊บเลยสิตัดสินใจว่าเออผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดีแหละ มันก็บ่จักเนาะสาวนางตอนนั้นเนาะ
เออเนาะ คันว่าขี่รถตู้พุ่นเนาะมีเงินหลายก็เออเอาอยู่ไปซั่นก็เบิ่งกันก่อนเนาะบ่
ขี่รถตู้บัดนี้เทื่อไปดาวมาได้ค่ะ
ดาว
ไปดาวมา เอาไปไปหาเงินใช้หนี้รถตู้บัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ดาวก็บ่เอาแหละดาว
เอ้าก็บ่ฮู้จักแล้วเว้า
กันทอก กันทอกเบิดหาเอา
มันบ่เกี่ยวนะกับเรื่องมีรถบ่มีรถเฮาอยู่กับเฮาสร้างเอาดอกนั่นน่ะ
เออก็เบิ่งกันก่อนปันว่าพุ่นรวยเนาะเบิ่งกันก่อน
เพราะว่าเฮา เกิดมานี่ก็เฮาบ่ได้เอาหยังมานำ
เออเบิ่งกันก่อนนี่ก็จังว่าเบิ่งกันก่อน
แม่น คันเฮาเอานั่นอันนี้มานำนั่น เห็นว่าเขามีเขารวยก็
เออคันบ่
เขารวยบัดนี้เฮาบัดบ่รวยเด้ค่ะเฮ็ดจังได๋ซะ
พ่อแม่รวยเฮาก็บ่รวยเนาะ
แม่นหังเทื่อคนอื่นรวยเฮาก็ทุกข์คือเก่า
อ่ะก็แม่นเนาะ
ข่อยน่ะบ่สะออนข่อยน่ะ
ข้อยก็บ่สอนคือกัน
แม่นคนอื่นมีรถข่อยบ่มี เงินนำหมู่มีก็เงินนำถุงเฮาบ่มีนี่ เงินนำ
เขาให้
เงินนำถุงหมู่สิบล้านบ่ได้ซ้ำเงินแสนกีบนำถุงข่อยซ้ำได้
เฮาบ่ได้ใช้นำเขาดอก
เฮาบ่ได้ใช้นำเขาเฮาสิจะอ่อนเขาเฮ็ดหยัง
แม่น แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ทุกข์เฮาก็อยู่เรือนเฮา
แม่น
อืม
เฮากินข้าวเฮาอีก
อืมข้าวกินกินข้าวหาเองคันบ่มีหน้าเฮาเฮาเฮาบ่ได้กิน
แม่นหั้นแหล้วแม่นหยังก็ขึ้นกับเฮาเบิดสาวนางเอ้ย
อืม
เฮาอยากได้เฮาอยากมีเฮาก็เฮ็ดเอาเฮาสร้างเอาเฮาหาเอา
เฮาทุกข์ยากเนาะเฮาก็ เฮาก็อยู่แบบซี้แหละเฮาก็ทุกข์ยากเนาะ
แม่นเฮาก็อยู่ไปชิงซี่แหละเฮาก็ ว่าสะออนบ่ก็
เฮาเกิดมาก็เฮาก็แบบตากแดดตากฝนเป็นคนจนนั่นแหละ
แม่นคนจนนั่นแหละเฮ็ดจังได๋
มันก็บ่ได้เนาะ
ชีวิตมันต้นทุนบ่เท่ากัน
อืม
บางคนก็มีพ่อแม่ปูทางไว้ให้มีพ่อแม่พาหังพารวย
อันนี้พ่อแม่เฮาก็เนาะพ่อแม่เฮาก็ทุกข์นี่พ่อแม่เฮาบ่พารวย
มีสถานะ อันนี้พ่อแม่เฮาทุกข์พ่อแม่เฮาจนก็เฮาก็อยู่ไปตามสถานะเฮานี่แหล้ว
มันก็ได้ส่ำนี้แหล้วพ่อแม่พา
แม่นมีแต่เฮา
พ่อแม่เฮาบ่ได้รวยพ่อแม่เฮาจน
ขอเพียงแต่บ่จนน้ำใจก็พอ
แม่น
บ่ยากดอกเงินคำมัน เป็นของนอกกาย
แม่นเป็น
มันหาได้อยู่
หาได้แต่มันก็กลายไป
หาได้เงินน่ะ
แต่มันใช้ไปเบิดมันก็บ่ได้อยู่นำเฮา
ก็หาใหม่อีก
อืม
เพราะว่าเงินบ่มีเจ้า
อืมบ่มีผู้ใดเป็นผู้เจ้าเนาะ
แม่นไผอยากได้ก็มีแต่หาเอา
แต่นอกจาก แต่นอกจากธนาคารพุ่นแล้วเนาะเป็น
ธนาคารก็บ่ได้เป็น เจ้าของคือเก่า
เขากดออกบ่
แม่จักแม่นไผเป็นเจ้าเงินน่ะมีแต่อยากได้แต่มีแต่หาเอาเงินน่ะมีหลายอยู่
เจ้านายพุ่นแหล้วเนาะเจ้านายพุ่นแหละเป็นเนาะ
บ่ฮู้จักอ้ายก็บ่ฮู้จักว่าเป็นไผเป็นเจ้าเงิน
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะฮู้
มีท่านไก่ชอนที่เป็นรูปท่านไก่ชอน
ผู้ใดก็มีเงินก็มันกลายไปเบิด
โอ้ยว่าจะหาไม้ให้น้องหลาน้อย
อืม
เจ้าจะเอาอยู่บ่ล่ะ
เอาเอาเอา
บ่เอาบ่
เอาเสื้อผ้าไปน่ะ
บ่เอาเจ้าจะเอาบ่ขนมจ้ะ
มาเอาขนมเอาเสื้อผ้าไป
ขนมเสื้อผ้าเอาบ่
เอาไปน่ะ
สาวนาง
เอา
สาวนางเอาใบมะกอกมาไหม
เอา
มะเขือดิบพร้อมเขาว่า
เอาเสื้อผ้าแล้วเอาเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้วเอาขนมแล้วครับบ่เอา หรือว่าเอาแต่เสื้อผ้ากับขนมพ่อไม่แล้วบ่เอา
เอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าดิ
เอาเสื้อผ้าพ่อได้พ่อบ่บ่
บ่
<laughs>
เอาเงินให้ไปซื้อขนมก่อน
เอาเงินให้ไปซื้อขนมมาดิ
ฮะ
โอ้เฮ็ดจังได๋เอาเงินนำผู้ใหญ่เฮ็ดจังได๋
ขอบใจไหมขอบใจไหมตังกี้
เอ้ยนางหลาน้อย
ส้มพอๆเลยเด้
เอ้ยเอาให้ชาวนางบ่นะฮะ
ขอบใจเด้อ
ว้าเอาให้ชาวนางพี่น้องเอ้ย
นี่ เอฟซี ให้เงินเด้อ เอฟ ซี นะ
อ๋อเอฟซีให้เงินชาวนางสองแสนพี่น้อง
มาแจกเงิน แสนห้าสองแสนห้า
ผู้ที่สองแสนห้าทั้งลูกพี่น้องเอ้ย
เออ
โดย
ตกใจเหมือนนึกว่าสาวนางสองสาวนาง
สองแสนห้า
เอ่ออาสาวนางไปหา
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อเอฟซี
ถ้วย โดยโดย
ผักขอบใจหลายๆ
น่ะน่ะแล้วก่อนนะ
โดย ไปบัดนี้ไปจัดบอล หาถ้วยหาบ่วงให้อยู่กินบัดนี้ชาวนาง
กินแถวนี้กินทั้งคุณ
ปลาโทพี่น้องปลาโทบัดนี้ฮะหน้าตา
คากหลายคากหลาย
ก้อยปลามื้อนี้ฮะ
คากหลายคากหลาย
ก้อยปลาพาข้าวสามัคคีมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มากะย่านสาวนางบ่ได้กินก้อยปลา
ขอบอกขอบใจทั้งไอ้หลอดเด้อพี่น้องเอ้ย
มากะมากะย่านสาวนางบ่ได้กินก้อยปลาแล้วเขาไปซื้ออยู่ตลาดพุ่น
แล่นเข้าไปซื้อปลามาก็ชูสาวนางกินพี่น้องเอ้ย
อืม ทั้งป่าทั้งขนมทั้งมากไม้เอามาฝากสาวนางย่านบ่ถึกใจสาวนาง
เนาะ
บ่มัก
ย่านสาวนางบ่คิดเห็นแน่บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออย่านสาวนางบ่มัก มาจ้างมามาจ้างมักสาวนาง
ไม่ <laughs> มาจ้างมักสาวนางว่าซั่นสาวนาง โอ้โธ่
เอามากไม้เอาป่ามาจ้างมักสาวนาง
เอาเอาเอา
อ่ะเข้าไป
สาวนางนี่
กันนะ
มักอยู่ดอกเนาะสาวนางเนาะ
อืมจากแล้ว กินนั่น
ไอ้ลง
กินหยังก็ กินยาตามคนไข้คือเขาว่า
พูดเลยหน้าดอยออนไลน์ขับพูดเนี่ย
นางกินที่พูดบ่
ออนไลน์ออนไลน์ขับพูด
กินยาตามคนไข้คือเขาว่า
บ่มากินทางใกล้ผู้บ่าวเพิ่นนี่บ่
เออก็มากินพี่แล้วพี่เอาบัตรประตูพายบัตรคือ
เอา
นางร้อนนางเป็นยังไง
บัตรประตูพายบัตรคือนั่นแท้ คือมาไก่แท้
เออนาง นางได้อยู่
นางใกล้อยู่ดอกสาวนางเรายังหาบอนหาที่อยู่
เออนางก็พอกันเนาะเบิ่งกันก่อน
บัตร บัตรพอเท่าพายบัตรคือว่าขาขากายขาแท้
เจ้าเฮือนพัก
คือว่า
พักกินมันจัง
มามามาตู้มาพอเท่ามาเข้ามาพี่
บ่ปานนั้นนะเนาะสาวนาง
เอาบากระไพเข้ามา
เอาเอาเอา